สิ่งใดอะไรที่ทำให้ชีวิตของคุณติดขัดอยู่ เพ่งจิตเลือกไพ่ มาหนึ่งกองนะคะ ให้เวลาสักครู่ เลือกได้แล้วเนาะ มาดูที่กองที่หนึ่งก่อนนะคะ กองที่หนึ่ง อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกสะดุดหรือชีวิตไม่ราบรื่น ติดขัดหรือเหนี่ยวรั้งคุณ ขอให้ไพ่ สำรับนี้จะเป็นคำตอบให้กับผู้ที่ผ่านเข้ามา บุญสัมพันธ์เจอกันได้รับคำตอบ นี่คือการทำนายทายทักแบบสุ่ม หากใครคิดว่าดวงเป็นดวงของคุณน้อมรับ ถ้าคิดว่าไม่ใช่เปิดผ่านแล้วปล่อยผ่าน ขอเป็นตัวแทนสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ อะไรที่ทำให้คนที่เลือกกองที่หนึ่ง มีชีวิตที่ สะดุด มีไพ่เปิดมาให้ด้วย อันนี้เด้งขึ้นมาเอง แสดงว่าไพ่อยากจะบอกคุณจริงๆว่า สิ่งที่ทำให้ชีวิตคุณสะดุด คือ ความ เจ้าอารมณ์หุนหันพลันแล่นหรือการทำอะไรแบบรวดเร็ว ไม่คิดหน้าคิดหลังกล้าได้กล้าเสียเป็นคนกล้าลุยก็จริงแต่ขาดการไตร่ตรอง สิ่งที่รั้งให้คุณ ไปแล้วหยุดไปแล้วหยุด อยู่เสมอ ความรั้นมาอันดับหนึ่งนะคะ ความรั้นของคุณอันดับหนึ่งเลย ความ เขาบอกทำไม่ได้ คุณคิดมันทำได้และรั้นทำจนมันเสีย หรือถ้าคุณไม่ได้เป็นคนแบบนั้นสภาพแวดล้อมหรือผู้คนที่อยู่ใกล้เคียงคุณอยู่กับคุณหรือตัวปัญหาของคุณเนี่ยหรือเพื่อนร่วมงานหรือสมาชิกหรือใครใดๆที่ มีอิทธิพลกับคุณเป็นบุคคลแบบนั้น คือรั้น หัวชนฝา ไม่ฟังใคร คิดว่าตัวเองถูกแล้วก็ทำ ทำแบบรั้นๆ ไม่แอะแอะไม่ให้ทำ ก็ทำ แอบทำก็มี พอทำแล้วมันเกิดความเสียหายเกิดขึ้นแล้วยังไง เสียหาย เสียหาย อาจจะเป็นธุรกิจครอบครัว เหมือนจะดีนะ บางทีอะ วาดฝันเยอะเลย เงินนู่นนี่นั่น โอ้ย ถ้าทำสิ่งนี้แล้วจะได้สิ่งนี้ นู่นเหมือนมีคำหวานเข้ามา เพื่อที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ วาดฝันแต่ทำไม่ได้อะ อืม ถ้าเป็นธุรกิจครอบครัวหรือครัวเรือน เหมือนจะออกมาดี แต่สุดท้าย สุดท้ายมันยังมีความหลัง ความหลังอันขมขื่น ความเจ็บปวด การ เขาเรียกว่า ไปไม่ถึงฝันสักทีอะ ทำแล้วมันล้ม ทำแล้วหล่น ทำแล้วพัง ทำแล้วมันจะเสร็จแล้ว เหมือนเสนอโปรเจกต์เนี้ยมันจะได้แล้ว ก็โดน เทกระจาด หรือไม่ก็โดนหักหลัง หรือไม่ก็โดนล้มกระดาน หรือไม่ก็โดน พูดให้เสียใจ หรือว่ามีคนรู้สึก เข้าใจผิดก็ได้ เหมือนกับทุกอย่างมันกลายเป็นความเสียใจที่มันเป็นอดีต สิ่งที่ทำให้คุณติดอยู่คือการยึดติดกับอดีตที่ผ่านมา อดีต ลึกๆ อาจจะเป็นอดีตที่เคย ทำแล้วมันเฟื่องฟู มันเคยได้ดี มันเคยได้เงินเป็นก้อนๆ เคยได้ได้แล้วเราเราวาดหวังว่ามันจะได้อีก แต่พอมันล้มปั๊บคุณก็ไปโทษตัวเอง แล้วก็ช้ำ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 ตอกตอกตอกย้ำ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  ไม่ ไม่หลุดจากสิ่งที่มันผิดพลาด ถ้าคุณยังจมอยู่กับความผิดพลาดเก่าๆเดิมๆ แม้กระทั่งเรื่องของความรักก็เหมือนกัน มันเป็นการดึงรั้งของคุณชีวิตคุณจะไม่ไปไหนเลย ชีวิตคุณจะอยู่แค่ตรงนี้ บอกเลยว่าย่ำอยู่กับที่แล้วก็ไปไม่ได้ เดินหน้าสามก้าวเดินถอยหลังสองก้าวเดินหน้าไปแล้วก็หันมามองข้างหลัง อะไรประมาณนี้คุณจะไม่ถึงเส้นชัย บอกเลยว่าสิ่งที่เหนี่ยวรั้งของคุณคือ การไม่ลืมอดีตและความรั้นที่ตัวเองทำให้มันผิดพลาดได้เหมือนกัน ทีเนี้ย มันมันมันติดคุณก็แค่ ปล่อย มันติดอ่ะ คุณก็แค่เดินไปข้างหน้าไม่ต้องหันหลังไปมองสิ่งที่มันมัน ถ้าสมมุติว่าแก้วใบเนี้ยคุณรักมากเลย แล้วมันแตก คุณก็เสียดายไม่ยอมเอาไปทิ้ง คุณก็จะเก็บไว้อย่างนั้นน่ะ บางทีเก็บอย่างนั้นเสียดายด้วยความเสียดาย วันหนึ่ง เผลอ บาดมือขึ้นมาเจ็บไหม ก็เจ็บก็ทิ้งไป มันมีสิ่งใหม่ คุณก็เดินไปไปซื้อใหม่ หรือว่าไปได้ของใหม่ไปเอามาใหม่ หรือว่าไปทำสิ่งใหม่อ่ะ สิ่งเก่าอย่าไปเสียดาย อะไรที่มันพังไปแล้วทิ้งไปแล้วเดินไปข้างหน้า ยาใจตัวเองให้ได้ ยาใจตัวเองให้ได้ รักษาใจตัวเองให้ได้ ไม่มีใครช่วยคุณ คุณต้องช่วยตัวเองให้ได้ว่า การลืมอดีตทำให้คุณไปข้างหน้า นี่คือคนเลือกกองที่หนึ่ง ยังไงน้อมรับรับนะคะ ถ้าใครคิดว่าดวงของคุณรับนะคะ ถ้าใครคิดไม่ใช่ ปล่อยผ่านค่ะ โอเค ต่อไป ค่ะมาเจอกองที่ สอง กองที่สอง อ่ะ เป็นตัวแทนให้กับคนที่เลือกกองที่สองนะคะอะไรที่ทำให้ชีวิตคุณติดขัดอยู่ นะคะเหนี่ยวรั้งไม่ไปข้างหน้าหรือว่าทำให้ชีวิตคุณสะดุด ทำแล้วล้มเหลวหรือว่าไปไม่ได้ไกลสักที อะไรคือสิ่ง ที่ทำให้คุณติดขอเป็นตัวแทนให้กับคนที่เลือกไพ่กองที่สอง หมอจะเลือกไพ่ให้นะคะ น้อมรับรับถ้าไม่ใช่ผ่านนะคะนี่คือการสุ่มเปิดขอเป็นตัวแทนสำหรับคนเลือกกองที่สองอะไรที่ทำให้ชีวิตของคุณติด นี่ก็คล้ายๆกันนะสิ่งที่คุณติดเพราะคุณไม่ยอมเปลี่ยน อ่ะ กองนี้สำหรับคนเนี้ยคือยึดมั่นถือมั่นไม่ยอมเปลี่ยนแปลงรับการเปลี่ยนแปลงไม่ได้ คือไม่เปลี่ยนอ่ะไม่ว่าจะเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนสภาพแวดล้อม ไม่ปรับตัวไม่แก้นิสัยเดิมไม่ยอม ทิ้งความนิยมเดิมๆของตัวเอง ยึดติด เสียดายหรือว่าการแบบ เหมือนเคยเคยรู้ เคยเคยเห็นไหมแบบ มันจะมีคนที่แบบ หัวโบราณยึดกับสิ่งเก่าๆ ตอนนี้โลกมันไปไกลแล้วถ้าคุณยังมานั่ง จด paper ส่งจดหมาย มันไม่ทันณตอนนี้แล้วนะคะคุณต้องยอมเปลี่ยนไปกับอนาคตที่เขามันไปไกลแล้วอ่ะคุณจะมานั่งเขียนจดหมายส่งถึงกันมันไม่ได้มันไม่ทันตอนนี้เขามีออนไลน์แล้วเขามีอีเมลเขามี message เขามี Messenger คุณต้องเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนให้ทันยุคทันสมัยและพัฒนาตัวเองถ้าคุณไม่ยอมเปลี่ยนหรือพัฒนาคุณก็จะย่ำอยู่กับที่นะคะคือเนี่ยการยึดยึดสิ่งเดิมและการไม่กล้าอีกอย่างหนึ่งนะอันนี้คือการไม่กล้าลงทุน การมีเงินก้อนหนึ่งเนี่ยก้อนสุดท้ายฉันจะมีก้อนขนาดเนี่ยยังไม่กล้าที่จะก้าวไปลงทุนในสิ่งใดเลยกลัวว่ามันจะหายไปกลัวว่าเงินมันจะหมดไปกลัวสิ่งนี้มันจะหายไป ความกลัวของคุณก็เป็นอุปสรรคของคุณที่ทำให้ชีวิตคุณติด และอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณติดคือการทำอะไรทีเดียวหลายๆอย่าง ไอ้นี่ก็ดีไอ้นั่นก็ดีไอ้นั่นก็ดีไอ้นี่ก็ดีทำมันมาทุกอย่างเลยแต่มันไม่ได้ดีสักอย่าง คุณต้องเลือกสิ่งที่คุณรักแล้วคุณรู้สึกว่ามันใช่ เพียงหนึ่งเดียวแล้วคุณทำ เปลี่ยนแปลงและพัฒนาตัวเองบอกเลยว่ากองนี้ยังแก้ง่ายนะคะ ไม่ได้ต้องปรับใครอ่ะปรับตัวเองค่ะสภาพแวดล้อมไม่เกี่ยว เปลี่ยนที่ตัวเอง แล้วคุณจะไปได้ไกลกว่านี้อ่ะเป็นตัวแทนสำหรับกองที่สองนะคะน้อมรับรับถ้าไม่รับไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้เป็นการสุ่มเปิดไม่ต้องซีเรียสนะคะต่อไปกองที่สาม ขอเป็นตัวแทนให้กับคนที่เลือกกองที่สามอะไรที่ทำให้ชีวิตของคุณติดขัดอยู่ไม่ไปเสียสักทีไม่ไปไหนสักที นะคะเป็นตัวแทนให้กับกลุ่มที่สามกองที่สาม เลือกไพ่ให้นะคะขอ ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดเมตตาที่จะทำนายทักให้กับกลุ่ม กองที่สามอะไรที่ทำให้ชีวิตคุณติด เหมือนกันเลย คนที่พลังงานวันนี้ไพ่ค่อนข้างชัดเจนหลายๆเรื่องเลยนะคะหนึ่งความ อันนี้นะเดวิล ความ อบายมุขลุ่มหลงมัวเมาการยึดติด การ ยังหลงทาง ไปทางมืดๆเทาๆดำๆไม่ยอมออกจาก สิ่งที่ตัวเองมัวเมาอยู่ ถ้าคุณยอมเนี่ยอันนี้นะการเดินทางไกลการไปให้ไกลหรือการแบบ ย้ายสถานที่ที่ไปไกลๆอ่ะไม่ใช่พำนักเดิมอาจจะเป็นต่างถิ่นแดนไกลหรือไม่ใช่บ้านตัวเองหรือการทิ้ง สิ่งที่รักอยู่เพื่อที่จะไปเริ่มต้นใหม่ ได้เหมือนกันไอ้สิ่งที่คุณรักเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งผิดก็ได้นะการยึดยึดกับสิ่งที่มันไม่ถูกยึดกับสิ่งที่มันผิด ยึดกับสิ่งที่มันคิดว่ามันดีแล้วแต่จริงๆมันยังไม่ใช่หรือมันดีแต่มันยังไม่ดีไม่สุดมันดีแต่มันอาจจะดีไม่ใช่สายขาวมันอาจจะเป็นดีแบบเทาๆมันยังไม่ดีมันยังไม่ดีมากมันยังไปต่อได้สิ่งนี้ทำให้ชีวิตคุณยังติดอยู่ ติดกับ กินหรูอยู่สบายยึดติด อ่า บางทีอ่ะ คนอื่นเห็นคิดว่าคุณมีเงินทั้งที่ในกระเป๋าคุณอาจจะมีตังค์ไม่เท่าไหร่หรอกกินหรูอยู่สบายยึดติดกับภาพเดิมๆของตัวเองยึดติดกับการใช้แบรนด์เนมยึดติดกับการต้องกินแก้วกาแฟแบบแพงๆอะไรประมาณนี้ก็คืออย่าไปยึดติด ทำตัวสมถะติดดินเคยยังไงก็อย่างนั้นไม่ต้องตามกระแสแบบ นั้น นะคะถามว่าอะไรที่เป็นความสุขใช่แต่ต้องดูลิมิตตัวเองด้วย นะมันมีความลุ่มหลงมัวเมาการยึดติดบางอย่างการเสพติดบางอย่างที่ทำให้คุณ ไม่หลุดพ้น ไม่หลุดจากพันธนาการบางอย่าง ซึ่งมันยังยึดคุณอยู่ยึดแบบเหมือนคนโดนเดินไปไม่ได้ไกลเหมือนคนเอาเชือกผูกขาคุณไว้อะ ถึงจะผูกยาวเป็นกิโลก็ยังดึงลากกลับมาได้อะประมาณนั้นเลยอะคือคุณต้องปลดล็อกตัวเองให้ได้ ยอมทิ้งสิ่งที่คุณคิดว่ารักแล้วก็มันมันใช่แล้วเนี่ย คุณต้องทิ้ง เพราะบางอย่างที่คุณคิดว่าใช่หรือว่ารักเนี่ยมันไม่ใช่ มันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่อ่ะ ต้องทิ้งแล้วก็ไปหันหลังสะบัดก้นไปเลย นั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณ ไปได้รอด ไปได้เร็ว ไปได้แบบไม่ติดขัดนะคะ นี่คือดวงของคนที่เลือกกองที่สาม